ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนปลดขั้นแบบฟรีๆนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับน้องๆว่าพี่ขอเพชรไปปลดขั้นหน่อยพี่ขอเพชรไปปลดสิทธิ์ขั้นสูงหน่อยนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับน้องพี่จะมาสอนรับเลยละกันนะครับน้องๆบัตรสิทธิ์ขั้นสูงฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้แน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นเดือนนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ไม่นานเลยนะครับน้องๆก็คือวันที่ สิบเก้า เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็อีกวันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะจะสามารถปลดสิทธิ์ขั้นสูงได้ฟรีๆนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะปลดสิทธิ์ขั้นสูงได้นะครับเนาะต้องรู้วิธีรับก่อนนะครับน้องๆว่าสามารถรับได้ยังไงแล้วก็สามารถปลดสิทธิ์ขั้นสูงได้แบบไหนนะครับเนาะถึงจะได้ฟรีๆนั่นเองครับน้องๆแล้วก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้สิทธิ์ขั้นสูงฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่จะมารีวิวด้วยนะครับเนาะว่าถ้าปักธงนะครับจะอัปเดตเข้ามาจริงหรือเปล่านั่นเองครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับน้องๆก็คือขั้นแรกเลยนะครับเนาะดูคลิปพี่ให้จบนะครับน้องๆแล้วก็ขั้นที่สองนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ขั้นที่สามนะครับเนาะถ้าคนดูคลิปนี้นะครับน้องๆก็คือถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรการีน่ามูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอฟลองอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาดูช่องพี่นะครับน้องๆก็พี่ไม่ให้ดูฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะพี่จะมีการแจกเพชรตอบแทนให้แล้วก็แจกตัวละครตอบแทนให้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ที่น้องๆตอบแทนพี่ได้ก็คือการกดไลค์กดแชร์ให้พี่นั่นเองครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับน้องพี่จะมาสอนปลดสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้นะครับเนาะแบบฟรีๆสามารถปลดได้ทุกคนยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นสิทธิ์ขั้นสูงตัวปัจจุบันเลยนะครับน้องพี่ก็ได้ปลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับน้องพี่ปลดมาแล้วนะครับเนาะเราก็ได้ทุกอันในนี้แล้วนะครับน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้นะครับน้องก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายนะไม่ใช่ของฟรีสิเออก็เป็นของสายเตอร์นะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็มีทางด้านของกระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะมีกล่องศพมีตัวละครนะครับน้องไม่ใช่ตัวละครนะครับเนาะก็คือมีชุดแรกๆนะครับน้องที่แบบว่าไม่เอากลับมาขายแน่นอนนะครับน้องเราก็มีชุดผู้ชายตัวนี้ด้วยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับน้องถ้าใครอยากได้ทั้งหมดนี้นะครับน้องก็คือไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับน้องไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะจะสามารถปลดได้ฟรีๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องแล้วพี่จะมาสอนปลดขั้นนี้แบบฟรีๆด้วยนะครับน้องว่าสามารถปลดได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องก็คือการปลดสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับน้องก็แบบว่าพิเศษมากๆเลยนะครับเนาะจะต้อนรับวันกระทงนั่นเองนะครับน้องไม่ใช่วันกระทงสิก็คือวันลอยกระทงนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่าไม่ได้ไปลอยกระทงนะครับน้องก็คือสามารถเข้ามาปลดสิทธิ์ขั้นสูงฟรีๆได้ในเกม Free Fire ของเราเลยนะครับน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า อยากได้สิทธิ์ขั้นสูงมานะนะครับเนาะอยากลองปลดสิทธิ์ขั้นสูงบ้างได้แบบฟรีๆบ้างนะครับน้องวันนี้นะครับเนาะไม่ต้องคอมเมนต์ขอพี่แล้วนะครับน้องเพราะว่าวันนี้พี่จะมาสอนรับสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้แบบฟรีๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็คือก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สวยจัดๆเลยนะครับน้องก็มีเอฟเฟกต์ไฟนะครับเนาะรอบตัวเราเลยนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องว่าได้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้นะครับน้องก็แรงมากๆเลยนะครับน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสิทธิ์ขั้นสูงมันสำคัญยังไงนะครับน้องก็คือทุกสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะหรือว่าทุกขั้นนะครับที่เราเลื่อนมานะครับน้องก็แบบว่าทุกชุดนะครับเนาะจะไม่มีเอากลับมาขายเด็ดขาดเลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ยกตัวอย่างอย่างหมวกเอฟนะครับน้องก็คือไม่มีขายแน่นอนนะครับน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะวิธีการรับนะครับน้องก็ตามนี้เลยนะครับเนาะ จี เอ็ม ได้ยืนยันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็คือ จี เอ็ม นะครับเนาะได้โพสต์เองเลยนะครับน้องเป็นการยืนยันนะครับเนาะก็แบบนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตรเลื่อนขั้นหรือว่าอยากได้บัตรสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะก็เป็นวันที่สิบเก้านะครับน้องก็ตรงกับวันลอยกระทงพอดีนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือซื้อกิจกรรมนะครับน้องก็ลอยกระทงวันเพ็ญนะครับเนาะถ้าใครอยากได้บัตรสิทธิ์ขั้นสูงนะครับน้องก็คือหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับน้องก็ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับน้องก็ถ้าใครอยากได้บัตรสิทธิ์ขั้นสูงนะครับน้องก็อยู่ที่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็พี่สามารถแจกให้ได้แน่นอนนะครับสำหรับน้องคนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องก็คือทุก ไอ ดี หรือว่าทุกรหัสนะครับเนาะสามารถเติมเข้าหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับน้องก็สามารถปลดสิทธิ์ขั้นสูงได้เลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะพี่แจกแน่นอนนะครับน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นวันที่สิบเก้าเดือนนี้เลยนะครับน้องก็เหลือเพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็สามารถปลดสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้ได้แบบฟรีๆนะครับเนาะสามารถปลดได้ทุกคนแน่นอนนะครับน้องราคาเพียงหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าสำหรับสายฟรีนะครับมีเฮแน่นอนนะครับน้องแล้วก็พี่นะครับเนาะไม่พลาดแน่นอนนะครับกับเรื่องการแจกนะครับน้องพี่ก็จะมาแจกแน่นอนนะครับน้องเออแต่พี่ขอคิดก่อนนะครับเนาะว่าพี่จะแจกแบบไหนอะไรยังไงนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาบอกพี่ก็ได้นะครับเนาะว่าอยากให้พี่แจกแบบไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับน้องแล้วก็วันที่ยี่สิบนะครับน้องก็คือถัดจากกิจกรรมวันลอยกระทงนะครับน้องก็คือวันที่ยี่สิบนะครับสามารถรับตัวละครได้แบบฟรีๆนะครับที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับน้องรับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สำหรับสายเติมก็มีเหมือนกันนะครับน้องก็เตรียมเพชรรอได้เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของชุดใหม่อัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพูดถึงเรื่องกิจกรรมแล้วนะครับน้องวันนี้นะครับเนาะก็มีกิจกรรมตัวใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือเริ่มต้นอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็การันตีเหมือนกันเลยนะครับน้องก็เก้าทีการันตีได้แน่นอนนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือในนี้นะครับน้องจะมีสเปซถาวรนะครับเนาะมีชุดผู้หญิงถาวรนะครับน้องเราก็ มีหมวกถาวรนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนนะครับวงน้องเป็นกล่องปืนนะครับเนาะในนั้นนะครับวงน้องมีลุ้นถาวรแน่นอนนะครับการเล่นกิจกรรมนะครับวงน้องเราก็กดเริ่มไปได้เลยนะครับวงน้องเราก็ส่วนของรางวัลก็มีตามนี้นะครับเนาะก็คือจะมีกระเป๋าปีกตัวนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดที่แรงที่สุดก็คือเป็นทางด้านของชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเริ่มครั้งแรกนะครับวงน้องก็คือจะเป็นการแบบว่าเสี่ยงดวงนะครับเนาะเริ่มครั้งแรกอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่เปิดมาหนึ่งอันแล้วนะครับวงน้องเราก็อันที่สองพี่เปิดมาแบบนี้แล้วนะครับวงน้องการเล่นของมันก็ประมาณนี้นะครับวงน้องก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะสำหรับการเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็แต่ละครั้งที่เราเปิดไปนะครับเนาะจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าถ้าใครอยากเล่นนะครับเนาะก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับวงน้องก็คือชุดตัวนี้นะครับเนาะพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะครับวงน้องก็คือพี่จะไม่เล่นดีกว่านะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็คือสามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะครับเนาะเริ่มครั้งหนึ่งอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องถ้าออกกล่องสุดท้ายนะครับเนาะรวมทั้งหมดนะครับวงน้องก็คือพี่เฉลี่ยให้เลยนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเราก็ในเร็วๆนี้นะครับวงน้องมีกิจกรรมอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นโหมดสี่ วี สี่ซิงแซมนะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือมีหลายคนถามมาเยอะมากนะครับเนาะว่าท่าปักธงนะครับจะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยนะครับวงน้องก็คือสำหรับท่าปักธงนะครับวงน้องพี่ขอรีวิวตอนเย็นละกันนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมตัวนี้หรือเปล่านะครับวงน้องเราก็สามารถรับได้ยังไงนะครับเนาะกับท่าปักธงนั่นเองครับวงน้องก็คือถ้าถามว่ากิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาแล้วมีท่าปักธงหรือเปล่านะครับวงน้องพี่ขออุดไว้ก่อนละกันนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปตอนเย็นนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่มาตอบละกันสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากรู้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวตอนเย็นนะครับวงน้องว่าท่าปักธงได้ยังไงนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับมีท่าปักธงจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือถ้าใครอยากได้ท่าปักธงอย่าพลาดคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาสอนวิธีรับท่าปักธงด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีมีเฮแน่นอนนะครับวงน้องพี่ขอ spoil นิดนึงแล้วกันนะครับเนาะว่ามีของ rare ในกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าคลิปตอนเย็นวันนี้นะครับเนาะสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากรู้แล้วนะครับเนาะว่าท่าปักธงจะได้ฟรีหรือเปล่านะครับเนาะสามารถรับได้แบบไหนนะครับเนาะอัปเดตเข้ามากิจกรรมตัวนี้หรือเปล่าได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากรู้อยากได้นะครับก็เป็นคลิปตอนเย็นตอน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับวงน้องก็คือพี่อัพคลิปนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับน้องคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนคนละหนึ่งทีละกันนะครับวงน้องก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะอ๋อเดี๋ยวพี่ลืมนะครับวงน้องก็คือสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าคอมเมนต์มานานนะครับเนาะอยากได้เพชรจากพี่นะครับวงน้องพี่จะมีการแจกเพชรให้ เอฟ ซี คนเก่านะครับเนาะแล้วก็ เอฟ ซี คนใหม่ก็มีแจกให้เหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับน้องๆอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี นะครับเนาะขั้นแรกเลยนะครับน้องๆแล้วก็ขั้นที่สองนะครับอย่าลืมชื่อเฟซตัวเองนะครับเนาะให้พี่ติดต่อหาได้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะในเร็วๆนี้พี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกเลยนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นคนโชคดีนะครับเนาะตอนนี้พี่สุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะก่อนที่จะจากลากันไปแล้วกันนะครับน้องๆคลิปนี้พี่ขอสักห้าร้อยไลค์แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย